ช่วงบ่ายวันที่ 20 พฤษภาคม 2565 นายอมร ศรีตระกูล กำนันตำบลผาบ่อง นำคณะกรรมการหมู่บ้าน เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลผาบ่อง และชาวบ้านผาบ่อง ร่วมให้การต้อนรับ นางสุรินทร รามสูต รองประธานคณะกรรมาธิการการท่องเที่ยว สภาผู้แทนราษฎรคนที่ 1 พร้อมด้วย นายนัทธี ถิ่นสาคู รองประธานคณะกรรมาธิการการท่องเที่ยว สภาผู้แทนราษฎรคนที่ 2 และคณะอนุกรรมาธิการพิจารณาศึกษาแนวทางในการส่งเสริมพัฒนา และแก้ไขปัญหาการท่องเที่ยวภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคใต้ ภาคกลาง และภาคตะวันออก ในการเดินทางลงพื้นที่บ้านผาบ่อง หมู่ที่ 1 ตำบลผาบ่อง อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยคณะได้เข้าร่วมประชุมหารือ และรับทราบประเด็นการบริหารจัดการแหล่งท่องเที่ยว ในพื้นที่ชุมชนตำบลผาบ่อง
ถ้ามาทางเครื่องบิน เราจะลงที่สนามบิน แล้วออกจากตัวเมืองนั่งรถมาประมาณ 12 กิโล ก็มันไม่ไกลจากตัวเมืองมากนัก แล้วก็ชุมชนที่ของผาบ่องของผมเนี่ยนะครับ ก็เป็นชุมชนไทยใหญ่ทาวน์ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนให้เราอนุรักษ์ฟื้นฟูประเพณีวัฒนธรรมของไทยใหญ่ แล้วก็ปกาเกอะญอ
นางสิรินทร รามสูต รองประธานคณะกรรมาธิการการท่องเที่ยว สภาผู้แทนราษฎรคนที่ 1 พร้อมด้วยนายนัทธี ถิ่นสาคู รองประธานคณะกรรมาธิการการท่องเที่ยว สภาผู้แทนราษฎรคนที่ 2 ได้กล่าวชื่นชมชุมชนบ้านผาบ่อง ซึ่งได้รับการคัดเลือกให้เป็นชุมชนคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยลวิถี เป็นชุมชนไทยใหญ่ทาวน์ ชุมชนท่องเที่ยววิถีไทย เก๋ไก๋สไตล์ลึกซึ้ง ซึ่งถือได้ว่าบ้านผาบ่องนั้น เป็นชุมชนท่องเที่ยวตัวอย่างของจังหวัดแม่ฮ่องสอน เนื่องด้วยมีผู้นำที่เข้มแข็ง เน้นการพัฒนาพื้นที่แบบบูรณาการ และสร้างการมีส่วนร่วมในชุมชน สร้างความสุข เศรษฐกิจพอเพียง สมาชิกในชุมชนมีรายได้ที่ยั่งยืน
ก็รู้สึกประทับใจมากนะคะ ถึงจะเหตุการณ์สถานการณ์โควิด 2 ปีที่ผ่านมาทำให้กิจกรรมของหมู่บ้านต้องดรอปไปนะคะ แต่ถามถึงศักยภาพแล้วเนี่ย ที่นี่เนี่ยมีความพร้อมทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นผู้นำชุมชน ชุมชนด้วยตัวเองและธรรมชาติเนาะ และนอกจากนั้นน่ะก็ยังมีน้ำพุร้อน แล้วก็มีความสามารถของพี่น้องประชาชนในเรื่องของการทำสปา นวดแผนไทย ซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ย เขามักจะหาพื้นที่ที่เขาสามารถที่จะอยู่ใช้ชีวิตได้ ในระยะ long term นะคะ ซึ่งเข้ากับชุมชนได้เนี่ยดิฉันคิดว่าที่บ้านผาบ่องเนี่ยเป็นจุด destination แห่งหนึ่งที่นักท่องเที่ยวต่างชาติ ที่เขาจะมาใช้ชีวิตแบบ long stay และก็เข้าอยู่กับชุมชนได้เป็นอย่างดีนะคะ อยากจะฝากผู้นำชุมชนว่า เราจะทำยังไงให้ข้อมูลข่าวสารเนี่ยมันไปถึงนักท่องเที่ยวนะคะทำยังไงให้แอปพลิเคชันต่างๆ ได้รับรู้ แล้วก็ยิ่งท่านมีงานหัตถกรรม งานอะไรที่ชาว นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยจะได้ใช้เวลาในการหัดทำหัตถกรรมบ้างทำอาหารบ้างนวดสปาบ้าง โอ้อยู่ในบ้านผาบ่องนี้ได้เป็นอาทิตย์เลยค่ะ
ประทับใจฮะ ก่อนอื่นก็อยากจะเรียนว่าในฐานะของคณะกรรมาธิการท่องเที่ยวสภาผู้แทนราษฎร ก็ถือว่าวันนี้เป็นโอกาสดีมา Maehongson แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งได้มีโอกาสแวะ ผาบ่องนะครับ มาเห็นก็ ธรรมชาติเนี่ยมันประทับใจนะครับ แล้วก็ เห็นว่าที่นี่น่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญอีกอันหนึ่งของ Maehongson โจทย์ก็คือว่าตอนนี้พื้นฐานเราพร้อม ผู้นำชุมชน ผู้นำองค์กร ประชาชนในท้องถิ่นเนี่ยพร้อม ทำอย่างไร โจทย์ก็คือว่าทำอย่างไรให้คนมาเที่ยว Maehongson แล้วแวะมาผาบ่อง อย่างน้อยใน 100 คนที่มาเที่ยว Maehongson มานี่สัก 80% อันนี้เป็นโจทย์ใหญ่ ถ้าทำได้อย่างนี้ผมว่าตรงนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยว มันไม่ใช่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์อย่างเดียวนะครับ ไม่ใช่เชิงวัฒนธรรมอย่างเดียว มันเชิงสุขภาพ เชิงวิถีชุมชนทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็เมื่อกี้จากที่นำเสนอก็ทราบว่ามีบ่อน้ำร้อนด้วยนะครับ นอกจากธรรมชาติงดงามมีบ่อน้ำร้อนด้วย อันนี้มันหาได้ยากมากในประเทศไทยที่มีความสมบูรณ์แล้วมันมีความพร้อมทุกอย่างอย่างนี้ ขอชื่นชม ขอเป็นกำลังใจ แล้วก็คาดหวังว่า มาครั้งต่อไป กรรมาธิการจะเห็นภาพที่มันพัฒนาขึ้นดีขึ้น แล้วก็ผลของการท่องเที่ยว ผู้คนที่มาท่องเที่ยวที่นี่มากขึ้นนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจนะครับ ให้ที่นี่เป็นการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนต่อไปครับ